Hello everybody สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากใช้เชนไดแล้วนะครับ
จะเอาไหนดิ
ใกล้หายดีแล้วครับ ตอนนี้เขาสามารถเดินเองได้แล้วครับ
เอาห้องนี้ก็หมดรถเหลือไว้หน่อยยังไม่อีก
เฮ้ย ใกล้หายแล้วครับท่านผู้ชม ศึกนี้ปุ้ยครอง สงครามนี้ บาดแผล
มันเน่าเน่าดูเป็นแผลกระเป๋าที่เป็นลูก
ต้องใช้เชนไดนะครับ ท่านผู้ชม ฉีดไล่หนอนแมลงวันนะครับจากในแผลนะครับ ออกหมดจริงครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ รอดครับท่านผู้ชมสงครามนี้ปุ้ย สมรภูมินี้ปุ้ยครอง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ